วันนี้คุณอยู่ในองค์กรแบบไหนคะ ถ้าโชคดีอยู่ในองค์กรที่มีแผนพัฒนาคน empathy คน เข้าใจคนว่า ยุคมันเปลี่ยนไป ความเปลี่ยนแปลงมีสูงมาก เราควรจะพัฒนาเขา กับอีกแบบหนึ่งคือ ไม่เคยพัฒนาแต่ตั้งคำถาม มันจะมีบางองค์กรที่มีความคิดประหลาดๆอย่างหนึ่งก็คือว่า เฝ้าตั้งคำถามว่าทำไมผู้จัดการหัวหน้างานที่อยู่กับเรามาเนี่ย ถึงทำงานไม่ได้ดั่งใจในยุคปัจจุบันเลย องค์กรกำลังจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกำลังจะขยายบริษัท ก็คาดหวังให้หัวหน้างานผู้จัดการเราเนี่ยทำหน้าที่ supervise ทำหน้าที่สอนงานควบคุมติดตาม วางแผนกลยุทธ์ต่างๆ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล การคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดเชิงระบบต่างๆ แต่ลืมหันกลับมามองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยพัฒนาคนกลุ่มนี้เลย มีแต่ตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้ แทนที่จะถามว่าทำอย่างไร เขาจึงจะทำได้ แล้ววางแผนพัฒนาเขา องค์กรบางที่อาจจะลืมคิดไปว่ากลุ่มคนเก่าๆที่อยู่กับเรามาเนี่ย ก็ร่วมก่อร่างสร้างธุรกิจกันมา โดยที่เราก็ไม่เคยพัฒนาเขาเลย แต่เขาก็อยู่กับเรา จริงไหมคะ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ในวันที่องค์กรอยากจะพัฒนามากขึ้นเนี่ย อยากจะแข่งขันมากขึ้น แต่ก็ไม่ลงทุนกับการพัฒนาเขาเลย มีแต่ตั้งคำถามว่าทำไมจึงทำไม่ได้ จริง ๆ พนักงานกลุ่มนี้มีความน่าสงสารมากนะคะ ก็ถ้าโชคดีอยู่ในองค์กรที่มีแผนพัฒนาคน empathy คน เข้าใจคนว่า ยุคมันเปลี่ยนไป ความเปลี่ยนแปลงมีสูงมาก เราควรจะพัฒนาเขา กับอีกแบบหนึ่งคือ ไม่เคยพัฒนาแต่ตั้งคำถาม